สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักการปลูก ไม้ประดับ นะอันนี้ก็คือ ยางอินเดีย ด่างขาว นะฮะก็จะเป็นพันธุ์ที่ เพื่อนๆหลายท่านนำมาปลูกแล้วก็มีอีกหลายสี สีดำๆก็มีสีเขียวก็มีนะฮะลักษณะใบนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ สายพันธุ์ชนิดนี้ก็คือมาจากต้นไทรหรือกลางนะเป็นไม้เก่าๆไม้โบราณเรา นะแต่ตอนหลังๆก็มีการ กลายพันธุ์ ก็อาจจะมีใบที่แปลกๆสวยแปลกๆนะฮะก็ว่าถือว่าเป็นไม้ประดับแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ที่ดักฝุ่น นะฮะเอาไปไว้ในห้องนอนในบ้านก็ได้ แต่ปัญหาที่จะมาบอกวันนี้ก็คือ ความสวย ก็เห็นอยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้ปัญหา ที่ทำให้ต้นไม้ไม่โตที่ทำให้ต้นยางอินเดียเนี่ย ไม่โต นะเพราะปกติ เขาจะเป็นไม้ที่เหมาะกับบ้านเราอยู่แล้วนะเพราะว่าผมเคยเห็น ต้นใหญ่มาก คนแทบจะโอบไม่ถึงเลยนะลักษณะต้นเขาจะใหญ่ขนาดนั้นเลยนะฮะ ต้นไทร ทั่วๆไปนะฮะก็คือมันตระกูลเดียวกัน คล้ายๆยางอินเดียไทรกลางนี่คล้ายๆกันต้นก็ลักษณะก็จะมี เขาเรียกว่ารากอากาศที่สามารถจะย้อยตามต้นแล้วก็ลงมาหาดินได้ ก็เหมือนต้นไทรทั่วๆไปนะฮะแต่ทีนี้ว่าก็ถือว่าเป็นไม้ที่ใหญ่ แต่ตอนนี้ เราก็มาทำเป็นไม้ประดับ ก็ได้ เพราะว่าเราปลูกในกระถางก็ การดูแลก็จะบอกนิดหนึ่งเพราะว่าของผมก็เคยปลูกแล้วก็ เคยคือรู้ปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเคยปลูกมาอยู่แล้ว นะเคยเห็นมาหลายสิบปีแล้ว ต้นกลางหรือยางอินเดีย นะเป็นไม้ที่ ใบหนาแล้วก็ใหญ่ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราลงดินเนี่ย โดนแสงแดดเนี่ยก็ไม่มีผลอะไร เขาก็จะโตเร็ว นะฮะแต่ถ้าเราปลูกในกระถางเนี่ยการดูแลก็จะยากนิดนึง สำหรับการ ดูแล ต้นยางอินเดียด่างหรือสีดำก็ไม่ต่างกันการดูแลนะอันนี้จะพูดถึงการดูแลเฉยๆ นะฮะ ส่วน ท่านจะปลูกสีอะไรเพื่อนๆจะปลูกสีอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้จะบอกเคล็ดลับ การดูแล ไม่ให้ยางอินเดีย ตายนะไม่ให้ตายนะฮะ เพราะของผมก็เคยตายแต่ผมรู้ปัญหาอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าผมก็ลองไปอย่างนั้นแหละแต่ก็ตายไปต้นหนึ่ง ก็สาเหตุเกิดจาก ไม่ได้รับแสงแดด นะเพราะว่าเอาไว้ในห้อง เป็นเวลาหลายวัน นานๆ นะฮะก็ผมถึงจะแนะนำตลอดว่า ในห้องควรจะเอาไว้ข้างๆที่มันมีกระจกหรือแสงแดด ทะลุไปถึงใบ นะฮะ เพราะต้นไม้ทุกชนิด จะใช้แสงแดด ในการสังเคราะห์แสง ทำให้ต้นไม้แข็งแรงเจริญเติบโต เพราะต้นไม้ชนิดนี้ยางอินเดียนี่เขาเป็นไม้ที่ชอบแดดอยู่แล้ว นะถ้าเราไว้ในร่มก็จะเกิดปัญหาอาจจะเป็น ใบจุดๆของผมก็เคยเป็นอยู่ ก็ต้นเก่าตายไปต้นหนึ่งเพราะว่าเป็นคล้ายๆราสนิม นะฮะก็เกิดจาก รดน้ำเยอะแฉะไป และยิ่งอย่าเอาถาดไปรองนะฮะ อย่าเอาถาดไปรองใต้กระถางนะฮะลองได้เฉพาะ ประคองไม่ให้น้ำมันหยดลงเฉยเพราะถ้าน้ำขังเมื่อไหร่นะฮะ ถ้าน้ำขังคือ ถ้าต้นไม้ชนิดนี้นะฮะ ต้นยางอินเดียเนี่ย ถ้าอยู่ข้างนอกแล้วได้รับแสงแดด น้ำแฉะไม่เป็นไร อยู่ได้นะฮะ แต่ถ้าอยู่ในร่มแล้วไม่ได้แดด มีสิทธิ์ตาย นะตายเกือบ 100% เน่าส่วนใหญ่จะรากเน่า นะอันนี้ผมก็ซื้อมาประมาณเกือบ2 ปีต้นนี้ ก็ซื้อมาจากร้านต้นไม้เขาก็บอกว่าใช้เมล็ด ผมก็ยังเลยไม่ได้ขุดดูเพราะว่า ต้นนี้ยังไม่ตาย นะฮะก็เลยยังไม่รู้ปัญหาว่า ระบบรากเป็นยังไง แต่ซื้อจากร้านต้นไม้เขาบอกว่าเป็นเพาะด้วยเมล็ด ต้นนี้เกือบ2 ปีก็ไม่สูงฮะ ก็ประมาณสัก ฟุตเดียว ตอนนี้ก็ประมาณฟุตเดียว นะฮะ ฟุตกว่าๆก็ใบ ลักษณะใบก็งามดี เพราะว่าผมจะเอาไว้ข้างนอกบ้าน เสื้อเป็นส่วนใหญ่ นะฮะ ส่วนจะไว้ในห้องก็ แค่วันไม่เกิน2 วันก็จะออกมาไว้ด้านนอกเพราะว่าเขาจะชอบอากาศข้างนอกมากกว่า ในห้องนะฮะ แสงแดดสำคัญที่สุด ในการปลูก ต้นยางอินเดีย นะไม่ว่าสีไหนก็แล้วแต่ นะฮะ ถ้าอยู่ในร่มแล้วรดน้ำเยอะ มีสิทธิ์ตาย นะฮะต้องให้ได้รับแดดมากๆเพราะเป็นไม้ที่ชอบแดดอยู่แล้ว การดูแลอะไรก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะเป็นไม้บ้านๆเราอยู่แล้ว นะฮะ ส่วนการไม่ให้ต้นใหญ่ ต้นนี้เป็นถือว่าต้นใหญ่มากนะสูงก็เกือบ25 30 เมตรนะฮะ ความสูงถือว่าเป็นไม้ที่ใหญ่ แต่เราจะไม่ให้ใหญ่ก็คือเราก็อย่าไปใส่กระถางที่มันใหญ่ นะฮะกระถางที่ผมใส่ก็ประมาณ ด้ามปากกาเส้นผ่าศูนย์กลางก็ปากกา นะก็ประมาณ 20% ก็เหมือนกับเราก็ไปบังคับเขา ไม่ให้เขาโตให้เขาเป็นไม้แคะก็ได้ นะฮะอันนี้คือวิธีการ ทำให้ต้นไม้ไม่ใหญ่ เพราะว่าเขาเป็นไม้ขนาดใหญ่นะฮะต้นยางอินเดียเนี่ย เพราะตระกูลเดียวกับต้นไทร นะถ้าต้นใหญ่มาก ก็กระถางก็ต้องขยายไปอีกแต่ถ้าเราไม่กระถางเราไม่ขยายกระถางนะฮะ ต้นเขาก็จะไม่ใหญ่แล้วเราก็ จะดูแลง่าย นะอันนี้วิธีการ ดูแลต้นยางอินเดีย ก็ถือเป็นไม้ที่สวยเป็นไม้ที่ฟอกอากาศ แล้วก็ การดูแลรดน้ำต้นไม้เนี่ย ก็ถ้าใบนอนๆนี้ต้องระวังนะถ้าใบตก ต้นเก่าที่ผมตายไปต้นก็คือใบตกเหมือนกัน สาเหตุเกิดจากรากเน่า นะเกิดจากรากเน่าถ้าใบตกนะแต่ถ้าใบตั้งชุดขึ้นนี้ไม่เป็นไร ถือไม่มีอะไรนะฮะ ถือว่าปกติ สองต้นนี้คือปกติ ใบตั้งขึ้นแต่ถ้าใบตกนี้ต้องระวัง นะฮะ น้ำอาจจะแฉะ สาเหตุของการตายนะฮะ ของยางอินเดีย มีสองอย่าง นะฮะไม่ได้รับแสงแดด อีกอย่างหนึ่งคือรดน้ำแฉะมากเกินไป นะฮะก็มีอยู่สองอย่างที่ทำให้ต้นไม้เสียหายแล้วก็ไม่โต น้ำแฉะได้แต่ต้องให้น้ำไหลผ่าน รดปุ๊บให้น้ำไหลออกไปเลย นะอันนี้คือวิธีการ ดูแลต้น ยางอินเดียเพราะเป็นไม้ที่ประดับแล้วก็มีความสวย มีความด่าง มีหลายสี ทั้งสีดำทั้งสีออกแดงๆก็มีที่เห็นตามท้องตลาดนะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ประดับที่สวยแต่วันนี้จะมาบอกเพื่อนๆ การดูแล สำคัญคือแดดขอให้ได้รับแสงแดดมากๆและต้นจะสมบูรณ์และต้นจะงาม นะฮะของผมก็เคยเสียหายมา ก็ไม่เป็นไร แต่ต้นนี้ยังไม่เป็นไร ก็เลยยังไม่รู้ปัญหา ว่าเป็นยังไงแต่ที่รู้ๆมาก็คือเป็นไม้ชนิดนี้นะฮะ เป็นไม้ที่ชอบแดด นะ เพื่อนๆอาจจะตั้งไว้ในบ้านในห้องได้แต่สักวันสองวันก็ต้องเอามาให้โดนแดด ฮะเพราะเขาชอบแดดข้างนอกบ้านมากกว่านะเป็นไม้ที่ชอบโปร่งๆไม่ชอบทึบๆอับๆครับและใบก็ดักฝุ่นได้ นะแล้วก็นานๆทีเราก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ด ก็กรองฝุ่นได้ดักฝุ่นได้ เป็นไม้ฟอกอากาศก็ถือเป็นไม้ที่สวยแล้วก็ ปลูกในบ้านนอกบ้านได้หมด นะครับก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าการดูแลสำคัญที่สุด นะฮะ น้ำ ลดได้เยอะ แต่ระบบน้ำต้องไหลผ่านได้เลยอย่าให้น้ำขัง น้ำขังได้แต่ต้นไม้ตรงนี้ต้องอยู่กลางแดด อยู่ที่แดดส่องถึง นะฮะแสงแดดสำคัญสำหรับต้นไม้ทุกชนิด และต้นยางอินเดียนี่เขาชอบน้ำอยู่แล้ว ชอบน้ำด้วยแล้วก็ชอบแดดด้วย นะฮะแล้วก็กระถางก็อย่าให้ใหญ่มาก ถ้ากระถางใหญ่ต้นเขาก็จะใหญ่ เหมือนต้นไทรฮะที่เราเห็นไป แล้วก็อีกหน่อยก็รากก็จะออกข้างๆมา ออกตามข้างๆต้นมา ก็มาช่วยหาอาหาร ถ้ารากออกมาเมื่อไหร่แสดงว่า ต้นจะใหญ่มากขึ้น นะเพราะเขาได้อาหารมากขึ้นจากรากที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่บอกเมื่อกี้นี้ถ้าใบตกเมื่อไหร่หยุดรดน้ำทันที นะฮะถ้าใบตกลงอย่างนี้นะฮะหยุดรดน้ำทันที แสดงว่า น้ำแฉะไป แล้วก็ควรจะเอามาให้ได้รับแสงแดด นะต้นไม้ที่สมบูรณ์คือใบที่ตั้งแบบนี้ นะต้นยางอินเดียนะเหมือนกัน หลายๆสี สีดำสีเขียวอะไรก็เหมือนกัน นะก็ไม่มีอะไรจะมาบอกเพื่อนๆวิธีการดูแลจะได้ ไม่เสียหายนะเพราะว่าผมก็พอมีความรู้เรื่องต้นยางอินเดียอยู่แล้วเพราะเป็นไม้เก่าๆ ที่เคยเห็นมานาน ต้นใหญ่ วิธีไม่ให้ใหญ่ก็ใช้กระถางเล็กๆนะและคุมเรื่องน้ำให้ได้ คุมเรื่องแสงแดดให้ได้ สองอย่างนี้ ไม่มีปัญหาครับก็ ถ้ามีอะไรก็จะมาบอกเพื่อนๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะยังมีสิ่งที่ดีๆที่จะมาเสนอเพื่อนๆขอบคุณครับ